เร็วๆแม่ถ่ายอยู่กินแล้ว อ่า พูดเลยวันนี้หนูยิ้มจะมารีวิว
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้หนิงจะมา รีวิว กิน
บะหมี่เกี๊ยวกุ้ง
วันนี้จะมากินบะหมี่เกี๊ยวกุ้งนะคะ
อร่อยไหมคะกินให้ทุกคนดูเลยค่ะ
ต้องกินแบบนี้นะคะหนึ่งวันหนึ่ง
อืม ทุกคนดูนะคะหนูยิ้มจะกินแบบเยอะๆเลยค่ะ คนเห็นไหมคะ
นี่เหรอที่เขาเรียกว่ากินแบบไม่หายใจ
เห็นไหมคะการกินเส้นที่ดีเขาห้ามกัดค่ะเขาต้องรูดขึ้นไปเรื่อยๆเห็นไหมคะต่อไปหนูยิ้มจะกินเกี๊ยวกุ้งให้ทุกคนดูนะคะดูนะคะทุกคนทุกคนดูอยู่ที่ลูกทุกคนดูอยู่
ถ้าจะปากจะปาก